การฟุตบอล7คน FUN CUP 2024
ห้องน้ำ
ขอให้น้องเดินทางไปเยี่ยวโดยสวัสดิภาพ
และจากนี้ก็
ใส่ขวา
ลูกสูบ
เฮ้ย
โพ เนี่ยแหละครับเนี่ยนี่ครับมันมีแค่นี้แล้วว่าตอนนี้
เอาละครับเดินกันต่อครับจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วดูครับโยกหนีตัวประกบมาแล้วก็ยกมาเสาสองปั๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบ
เรียบเรียบโย
เรียบ
เอาละครับเป็นทางด้านทีมงานของห้างแล้วก็ห้างทองรุ่งโรจน์
ขึ้นนำไปก่อนครับจากคูเต้อีกแล้วจ้า
นี่แหละครับอภิชาติครับครูเต้ครับนี่แหละครับโอ้โหโฉกสะบัดจอจอครับขึ้นนำไป1ราคาประตูต่อ0แล้วเว้ย
นี่ครับมาโต้ครับเป็นหนึ่งคนเดียวครับที่ ยังไม่ทิ้งห้างทองไปไหนครับคูเต้
ห้างทองชุดเก่าๆนี่ได้สิทธิ์เป็นตัวแทนไปรอบประเทศในนามของน้องเชลซีกันหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว เรียบร้อย
นี่แหละครับเดี๋ยวมาดูครับว่าห้างทองรุ่งโรจน์ครับนี่แหละครับ generation ใหม่
ลอดเถียวไหลที่น็อตนะจ๊ะจะได้ใช้ซ้าย
เรื่องของดีจากลบลลาดบัวหลวงเราออกมาตรงนี้ก็ไม่ดีเดินกันมาใหม่แล้วก็ตรงนี้เคลียร์
เคลียร์
หลุดออก
ออก
ข้างไป
แล้วผู้สินบอกว่า
หมด
เว้ย
หล่อละ
บุรี
นี่แหละครับจังหวัดที่จะบอกว่าเนื้อดีนมดีกะลี
ดังเลย สามคนนี้ครับดูว่าจะมีลูกสูตรทีเด็ดหรือไม่ทริอัม
กระทนานปลา
พา
หาย
แล้วก็
เลือ
เรียบ
โล
คนหน่อย
ต่อย
ใช้
นี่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 
นพดลเกิดเรีย
บอแซบช่วยหันหน้ามาบอกทีว่าตั้งใจ เอาละครับแล้วตัวนี้ก็ใส่ขวา
ครับอีกสักครู่เดียวครับ
เอาละครับในสนามครับจุดนี้ครับมาที่ธนเนศแสงทองและเดินบอลลงมาทางด้านซ้ายขัดอิสราวุธจ่ายไม่ผ่านแต่ว่าบอลมาที่อดิศักดิ์ลำแคปาดมาตรงนี้จอๆแล้วก็
แล้วก็
เรียบเรียบโล
ลอย
เฮียทางด้านเป็นทางด้านหมายเลข8โค้ชเท่
อิสราวุธ
ที
ระแก้ว
รัก เอาละครับมา ปิกบันปูแล้วใส่ขวาฉลับแฉลบแฉลบมาตรงนี้แล้วดูดิความขยันก็จะเบียร์พีระพงศ์สุภาพตีบอลยกมาที่เจ้าน็อตธเนศออกมาที่กีโก้แล้วยัดเรียบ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 
เฮ้ย แล้วก็เจ้านี้เปิดเหี่ยวยาวมาที่น็อตธเนศแสงทองเก็บกันเจ้านี้มาที่เจ้าเบียร์พีระพงศ์สุภาพหลุดพบ
แล้วก็
ว่าถ้าลูกหลังวันนี้ขอเสนอคำว่า
ใส่ซ้าย
อย่าหมาไม่แหลกเลยชิบหาย
ดีแหละครับเพทายเอาเขาเลยเดินกันต่อออกบอลมาทางด้านขวาครับไม่ดีแล้วอดิศักดิ์ดูดิตรงนี้ก็ไปไม่ผ่านแล้วก็เบิร์นมาตรงเดียวคิรพัฒน์มาทางด้านขวาแล้วก็
แล้วก็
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 ยังอยู่
ยังไม่รอช้าเดินหน้ากันต่อครับมาใหม่ก็ต้องการตุ้ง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 เดียวครับมาแล้ว ตุงเดียว
ยังอยู
ยังอยู่ครับมาวัชร่พลโพธนอมครับขึ้นโคกโยกขยับมายังไม่ดีครับว่ายังไงครับแล้วเข้าสู่ช่วง
ทดเวลา
การแข่งขันไม่ทันไม่รู้ก็ต้องเดินหน้าฆ่าลูกเดียวแล้วเว้ยนี่ครับมามีเกียร์หนึ่งใส่เกียร์สองโยกเกียร์สองไปที่เกียร์สามแล้วก็ขยับไปที่เกียร์สี่แล้วก็ตกไปที่เกียร์ห้าแล้วเกียร์ตก
เรียบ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 
ลอย
เรียบ
ว้าวเข้ามานี่ครับมันเกิดเหมือนกันแล้วก็ต้องบอกว่าปาดหัวตัวเท่าที่สองปาดตัวสองละจ้า
เอาละ
ลูกโลดหรือว่ายอดทีมจากนักคาราปัทมาครับในนามของน้าชอใจดีแล้วก็
มัดเวลด
หมดเวลา
เฮ้ย โอ้โห เราเป็นทางด้านผู้รักษาประตูครับ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยครับโอ้โห แล้วก็
เรียบ
ร้อย ไปเป็นทีมงานของ
นาชีใจร้อน
น้าชอน
ใจดี
เอ็กตี